คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจากเล่าสู่เรื่องหลอน สนับสนุนโดย India Restaurant ร้านอาหารเน่าเหม็นสไตล์อินเดีย กินทีนึงเน่าตายไปเลย 50 วัน หากไม่เน่าตาย รับประกันยินดีคืนเงิน สำหรับเรื่องเล่าหลอนๆกับคุณเทปปันครับผมในวันนี้นะครับผมแบ่งออกเป็น2เรื่องย่อยเลยนะครับผมซึ่งเรื่องเล่าในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่1นะครับผมเรื่องผีในโรงเรียนครับผมแล้วก็จะแบ่งออกเป็น3 part ย่อย แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงนะครับผมเรื่องผีบังตาครับผมเรื่องนี้คือคลาสสิกสุดๆเลยนะครับผมกับคุณเทปปันครับผมเรื่องในวันนี้นะครับผมโอเคครับคุณเทปปันก็ มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวกับคุณเทปปันได้เลยครับผมสวัสดีครับคุณเทปปัน
สวัสดีครับไตตัน
โอเคครับผมคุณเทปันก็คือวันนี้โอ้ยมากันสองเรื่องเลยนะครับผมคุณเทปันเนาะก็
ครับ
เรามา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลาเนาะโอเคครับผม ไหนตัวเรื่องมันยังไงเหรอครับคุณเทปันเนาะ
อันนี้ตอนแรกจะเป็นเรื่อง แรกครับจะเป็นเรื่องประสบการณ์ ตรงจากตัวเองนะครับเรื่องที่สองคือจะเป็นเรื่องที่คนอื่นเล่ามาให้ฟังครับ
อืม โอ้โห โอเคครับผมคุณเทปัน เข้าเนื้อเรื่องได้เลยครับผม
ครับตอนนั้นผม กำลัง อยู่ที่ งานเลี้ยงของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งครับที่คุณไตตันก็น่าจะรู้จักนะครับว่าเป็นโรงเรียนอะไร
อืม
เป็นช่วงงาน คริสต์มาสอะครับ ตอนนั้นผมก็เดินไปกับเพื่อนผม
ครับผม
และรุ่นพี่ครับก็เดินไปกันไปตรงสวนสนามเด็กเล่น ตอนนั้นก็ รู้สึกว่า อยากไปล่าท้าผีกันเพราะว่ารุ่นพี่เขาอยู่ปีสุดท้ายแล้วเขาอยู่ป.6 แล้วเราก็เดินไปกัน พอเสร็จแล้ว มันก็มีเด็กวิ่งตามเราไปกันเยอะ เราก็วิ่งกลับมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเด็กอ่ะจะตามเราไปแล้วมันก็จะวุ่นวายแล้ว เหตุการณ์อะไรมันก็จะเราก็จะลุ้นระทึกไม่ได้ไม่มาก พอเราพอพวกเด็ก ประถมต้นเข้าไปกันแล้วเราแอบไปเลย เราแอบไปกันไม่กี่คน เราไปใช้ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นแอปตรวจผีมั้ง เราก็ไปใช้กัน สรุปเหมือนมีเงาอะไรบางอย่าง
อุ้ย
ผมก็เข้าไป ผมก็ ตกใจผมก็วิ่งออกมาเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยแค่นี้เลย
โอ้โห
เรื่องที่เรื่อง แล้วก็มันมีอีกเรื่องนึงคาบเกี่ยวกันครับ
ครับเกี่ยวครับผม ผม
ผมเดินไป ตรง อันนี้เป็นเรื่อง วันคริสต์มาสเหมือนกันเลยครับแต่เป็นเมื่อประมาณน่าจะเป็น3 ปีที่แล้ว ผมเดินไป มันจะมีตู้กดน้ำที่หนึ่งครับแล้วตอนนั้นน่ะผมกับเพื่อนคนหนึ่ง นามสมมุติ ทอทหาร ผมไปกับเพื่อนที่ชื่อทอทหาร แล้วผมก็วิ่งไปซื้อน้ำ ขาไปก็ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าขากลับ ผมหันไป เห็นหุ่นครับ หุ่นใส่เสื้อชุดนักเรียน
อุ๊ย
มันหันคอได้
อุ๊ย โอ้โฮ มันไม่มี
แล้ว
มันขยับใช่ไหมครับคุณเนปันโอ้โฮ
ใช่ครับ แล้วผมก็วิ่งออกมานะครับ กับเพื่อนทอทหารครับ ผมเลยมาเล่าให้เพื่อนคนอื่นฟังเพื่อนหนูบอกว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เขาก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน แล้วเขาเวลาเพื่อนผมเนี่ยเขาเห็นน่ะเขาก็กลัวกันเหมือนกัน แล้ว มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากผมเป็นคนแบบกลัวแบบชฎากลัวหุ่นอะไรอยู่แล้วเนี้ย ผมก็กลัวแบบตอนนั้นน่าจะนอนไม่หลับเลยครับเป็นภาพติดตาเลย
โอ้โฮ
ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับเกี่ยวกันครับ
ครับเกี่ยวอีกแล้ว
ตอนนี้
เรื่องเลยนะครับคุณเนปัน
<laughs> ผมเป็นงานนี่แหละครับ มันเกิดเหตุการณ์เยอะมาก แต่ว่าอาจจะเป็นคนละปีหรืออะไรกัน ตอนนั้นผมยืนอยู่ ที่ที่หนึ่ง ไม่บอกว่าเป็นที่ไหน ตอนนั้นผมจำไม่ได้แล้วเพราะมันน่าจะนานมากแล้ว ผมเดินไปกับเพื่อน นามสมมุติลูฟี่
โอ้โฮนามสมมุติ
ผมเดินไปกับลูฟี่ครับ ผมเดินไป ผม ขาไปอ่ะ ผมวิ่งไปเลย วิ่งไปตอนนั้นยังทันเพื่อนอยู่เพราะยังไม่หอบ วิ่งน่าจะไปหยิบของอะไรอย่างหนึ่งที่บนรถผมนั่นแหละ แต่ว่าขากลับอ่ะ ผมวิ่งไป แต่ว่า ผมอ่ะ ไม่รู้จะเล่าไงดีอ่ะ ผมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมกลัวมากเลย มันเป็น ผมวิ่งไม่ทันเพื่อน แล้วเพื่อนผมก็หายไปเลย แล้วเพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมอ่ะยืนอยู่นะ วิ่งอยู่นะ แต่ว่าผมอ่ะไม่เห็นเขาได้ยังไง จนไปถึงฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ โฮ
จนพอไฟมา ผมก็เพิ่งเห็น แต่ตอนเพื่อนเขาใส่ชุดสีแดงนะ
อืม
เขาหรือเป็นเพราะว่าเขามืดเขาเป็นพี่มืดหรือเปล่า ฉายาเขาเป็นพี่มืดอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่า
อ๋อ
ตาฝาดเองหรือ มองไม่เห็นเอง แต่ว่าเรื่องที่เป็นหุ่นคอนั้น อันนั้น ผมมองเห็นมากับตาเลยครับ
อืม
ครับสำหรับอันนี้สำหรับเรื่องแรกนะครับ
โอ้โฮแค่เรื่องแรกนี่ก็ เอาขวัญผวาไปแล้วกับคริสต์มาสที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะจัดกันไปเลย3เรื่อง
ครับ
เป็นเรื่องย่อโอ้ย โอเคครับคุณเนปันสำหรับเรื่องแรกเนาะ
ครับ เรื่อง
สอง
ผีที่เจอในชีวิตผมก็มีไม่มากครับ มีแค่นี้เลย เพราะว่า ผมเป็นคนไม่ค่อยเจอผีครับว่ามีแค่งานเลี้ยงโรงเรียนที่เจอตลอดเลยเกือบทุกปี
โอ้โฮ เหมือนเขามาส่งท้ายเลยอะ โอ้โฮ ครับผม
ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อื้อฮือ มาหลอกกันเสีย ส่งท้ายเลย
ครับ
โอ้โฮ
อันนี้ก็ไม่รู้เลยครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราก็อาจบางทีเราอาจจะตาฝาดไปเองหรือเรา อะไรไปเองหรือเราแอปมันมั่วแอปตรวจผีมั่วหรือ ตาฝาดหรือ มันก็มีหลายปัจจัยครับที่ทำให้เราเห็นว่าเป็นผี
อืม โอ้โฮ
ใช่หรือบางทีเราอาจจะกลัวไปเองก็ได้ ครับ
มีเท่านี้ใช่ไหมครับคุณเทปปัน
ใช่ครับมีอะไรครับ
อ๋อโอ
เรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องของเพื่อนผมเองครับ
อ๋อ เรื่องที่ 2 ด้วย อ๋อ โอเคครับผม
ใช่ครับเป็นเรื่องของเพื่อนผมเองเพราะว่าเพื่อนผมคนเนี้ย เขาอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งครับ เออขอไม่เอ่ยชื่อหมู่บ้านนะครับ
ได้ครับ
เขาว่ามีเพื่อน อยู่กลุ่มหนึ่งครับ แล้วเพื่อนของเขาอะ ก็ ตอนนั้นชวนเขาชวนไปเล่นซ่อนแอบกันเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันก็ยังไม่มืดเนาะประมาณ5 โมงแต่ก็ถือว่ามืดแล้วแต่ก็ยังเล่นได้ถ้าเราเล่นสักแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะ
ครับผม
เขาก็เข้าไปแอบ กับเพื่อนอีกคนนึง ไปแอบใน บ้านร้างบ้านหลังนึงครับ เขาก็ กลัวว่า จะ ไม่เจอผี เพราะว่าคนคนเนี้ยไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่เลย เขาก็ไปซ่อนกับเพื่อนอีกคนนึง แต่เพื่อนอีกคนนึงเขากลัวผีเขาเล่าให้ผมฟังก็คือ เขาเข้าไปไปนั่ง อยู่เพื่อนก็หาหาไป หาไปจนน่าจะจบแล้วแหละ จนเขาเล่นก็เสร็จแล้วอะ เขาก็ตะโกนบอกว่าเออไม่เลยนะเสร็จแล้ว เขาก็กลับไป พอเขากลับไป ไอ้คนคนนี้ก็ยังนั่งอยู่ จนถึง6 โมงอะครับเขารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยไม่ได้การแล้วอะนั่งมันมาเป็นชั่วโมงแล้วอะ มันไม่ได้การแล้วเออเขาออกไปเพื่อนเขาหายไปหมดเลยครับตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก แต่เขาไม่รู้อะไรเลย
อุ๊ย
เขาไม่รู้เลยเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าคิดว่าคลาสสิกมากเลยครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องผีบังตาเนาะเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่บอกเด็กมาตั้งนานแล้วว่า อย่าเล่นนะผีจะบังตานะ อะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ เขาอะกับเพื่อนเขาอะก็ไปถามเพื่อนอีกคนนึงว่า ทำไม ทำไมไม่เห็นเราเลยอะ ทำไมไม่บอกเลยอะ เขาบอกว่านายอยู่ตรงบ้านร้างใช่ไหม แล้วเข้าไปบ้านร้างแล้วนะ เราเข้าไปบ้านร้างแล้วนะแต่เราไม่เจอนาย
อุ้ยโอ้โห ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใช่อย่างที่คุณเทปันบอกเลยคลาสสิกมากๆเพราะว่า ช่วงเย็นๆช่วงพวกคริสต์มาส คนก็พูดเรื่องนี้กันนะครับผมเรื่องผีบังตาเนาะโอ้โห
ครับ
ก็ จะมีประมาณนี้ใช่ไหมครับคุณเทปันเนาะ
ครับ
โอเคครับผมก็สำหรับเรื่องของคุณเทปันเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเรื่องแรกนี่ก็ จัดกันไปเลย3เรื่องก็ครับผม ก็ สั่นประสาทไปได้ประมาณ10กว่านาทีนะครับผมก็ โอ้โหแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็คลาสสิกมากๆก็ถือว่าเอาไว้เป็นการเตือนสติเอาไว้แล้วกันนะครับผม โอเคครับคุณเทปัน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับ
สำหรับทุกท่านที่ฟังกันจบแล้วนะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยนะครับผมส่วนถ้าใครเนี่ยมีเรื่องผีที่ต้องการจะมาเล่านะครับผมสามารถทักมาใน IG ได้เลยซึ่งลิงก์ bio IG นะครับผมอยู่หน้าช่องนะหรือจะทักมาใน Facebook เนาะแล้วก็ค่อยทักมาใน Messenger อีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยเจอใหม่นะครับ บ๊ายบาย